ก็ตอนแรกนะครับวันนี้เราจะมาเที่ยวงาน matsuri กันแถวสถานี Kashiwa นะฮะแต่ว่าจำนวนคนเนี่ยสิ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ ก็คนมหาศาลเลยครับ อ๋อค่าขึ้นรถไฟ100 เยนเอง
ด้านหน้าตรงนู้นนะครับเขาก็จะมีประกาศกิจกรรมที่กำลังดำเนินอยู่นะฮะแต่ว่าผมเข้าไปถ่ายไม่ได้เพราะว่าดูจำนวนคนดีครับ แล้วพวกเราก็เริ่มเดินงานเทศกาลกันนะครับถ้าเกิดมีที่ให้เดินนะ
จะลงไปเดินตรงกลางไหม
โอ้โหไปหรอ คืออยากหาอะไรกินเหมือนกันนะแต่ว่าแบบคนอย่างนี้ก็ไม่อยากยืนไม่อยากรออย่างเงี้ย
มันมีหลายซอย
แม่เจ้า
ยังเด็กเล่นเปล่า
อยากอยู่
ขอปลา
ทับปลาทองนี่ไง
ออกไปดูเปล่าออก
มียิงเป้าเปล่า สมตบโยโย่ ทำขากันเยอะเลย ยากแหละเข้าใจ นี่ ถือทิชชู่แล้วเกี่ยวให้ได้
เหี้ยยากไปไหม
ทิชชู่มันโคตรบางบาง
黒いおばさんに。
อ๋อนี่ไงขายตัวด้วง
โอ้
นี่มีขายตัวด้วง
ขายด้วงเหรอ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังพยายามเดินไปดูงานที่ซอยอื่นนะครับแต่ก็ต้องฝ่ามวลมหาประชาชนไปก่อนนะฮะ
กว่าจะออกมาจากฝูงชนได้ แม่เจ้า ตอนนี้ก็คือกำลังเดินไปอีกซอยหนึ่งนะครับหวังว่ามันจะมี งานเทศกาลเหมือนกันนะเพราะว่าซอยเมื่อกี้คนเยอะมาก มาซอยนี้คนก็จะน้อยนะครับแต่ว่าร้านก็น้อยตามไปด้วยแทบไม่มีอะไรขายเลยอ่ะ มีแต่ร้านเบียร์ แล้วผมเป็นเด็กไม่กินเบียร์
เพราะเป็นแบบนี้นะครับ พวกเราก็เลยหาที่เที่ยวอื่นแทน
ตอนนี้คือเปลี่ยนมาเดินห้างแทน เดินเกมเซ็นเตอร์แทน
โอเค น่ารักอ่ะ
อันนี้คือ kashiwa matsuri นะ
ใช่ นี่แหละคือ kashiwa matsuri
สุดยอด
นี่คืองานเทศกาลของพวกเราครับ นี่แหละ เหมาะกับพวกเรามากกว่าเยอะ ดีกว่าไปเดินคนแห่มหาประชาชน อันนี้น่ารักอ่ะ
ไอ้อ่ะ
นี่เคอร์บี้ดุกดิกน่ารักใช่ไหมไง
โยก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 
ไม่ครับ
under construct
ผมไม่ชอบตู้อย่างนี้เลย แม่งโกงเงินผม ไม่
น่าจะเล่น
เพื่อนผมนะครับก็อยากจะลอง challenge ตู้เครนของญี่ปุ่นดูซะหน่อย
ว้าว
โอเค
คราวนี้นะครับเป็นตาผมลองบ้าง
อย่างนั้นแหละครับ
จะอุ้มตูดอีกรอบได้
ด้วยผลลัพธ์ที่เป็นอย่างนั้นนะครับ เพื่อนผมก็อยากจะลองต่อยอดดู
น่าจะซ้ายกว่านี้หน่อย
เอาสุดเสร็จ
ไม่ได้
มันหงายหลังแน่เลยอ่ะ
กลับไปที่เดิม
แต่ผลลัพธ์ก็นั่นแหละครับ
ขนาดกลางคืนแล้วคนก็ยังไม่ลดเลยนะครับ ก็ยังเยอะอยู่ดี ก็คือแทบไม่ได้เดินเที่ยวเลยครับ ตอนนี้ก็เลยมาหาอาหารกินกันแทน หน้าร้านอาหารจีน แล้วตอนนี้เป็นร้านที่2ด้วย เพราะว่าร้านเมื่อกี้เขาสูบบุหรี่แล้วผมทนกลิ่นบุหรี่ไม่ได้ ผมต้องขอโทษด้วยครับ ข้างหลังเขาก็มีแดนกันอยู่ด้วยนะครับ เลอะร้อนครับ โอ้ yes เพลงของ นาซิก้า ไม่ใช่นาซิก้า ลาพิวต้าขอโทษครับเพลงของลาพิวต้าโอ้ดี ถ้ามึงเอาเพลงลาพิวต้ามาทำเป็นเพลงผับ <laughs> What the hell
มันคืออะไรนี่มีเหรอ
คือเด็ก ไม่แน่อาจจะมีคนเอาเพลง Baby Shark มาทำเป็นเพลงผับบ้างก็ได้ มีไหนไหมมีจริงด้วย แนะนำนะลาพิวต้าการ์ตูนดี
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะครับ ก็มาหาของหวานกันซะหน่อย
งานเลิกครับกลับบ้านก็ซื้อไอติมกินกัน
ซื้อจากไหนซื้อจากไหน
ไอติมน้ำแข็งใสนมรสสตรอเบอรี่
ซื้อมาจากไหนบอกเขาสิ
มาจากชื่อมันชื่อวะ
เดลี่มาซากิ
จากเดลี่ยามาซากิครับใช้ได้ไม่แย่แต่ก็ กินอย่างอื่นเถอะ <laughs> ถ้ามาเที่ยวงานเทศกาลญี่ปุ่นก็ระวังไว้นะครับ คนเยอะชิบหายเลย ระวังบุหรี่ด้วยครับขยะก็เยอะบุหรี่ก็เยอะ ตอนนี้หน้าผมก็มืดมากๆด้วย วันนี้นะครับก็ออกมานิดนึงผมตั้งใจจะมาซื้อของ แล้วก็มันมีงาน matsuri ต่ออีกวันหนึ่งก็ออกมาตั้งแต่แดดมันยัง มีแดดอยู่เยอะเนาะก็ไม่นึกว่าคนจะออกมาเยอะแต่ทายดีฮะ ดูจำนวนคนได้ครับถ้าเกิดเห็นกันนะ แม่เจ้า นี่ให้ดูในสถานี คนเขามาเที่ยวงานเทศกาลกัน ตอนนี้ก็พามาดูบรรยากาศข้างล่างกันนะครับว่าที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้มันเป็นยังไงนะ คิดยังไงกันบ้างครับอยากเที่ยวเทศกาลญี่ปุ่นกันไหม ข้างในห้างใกล้ๆนะครับเขาก็มีจัดงานอย่างนี้เหมือนกันผมว่าอย่างเงี้ยน่าเดินกว่า นี่เขาก็มีขายสายไหมเนาะ แล้วก็มีขายนี่อมยิ้มแอปเปิ้ล ริงโกอาเมะนะครับ แล้วก็มีขายรามูเนะด้วย เนี่ยมันเป็นเทศกาลน่ะในห้างแล้วมีแอร์ด้วยมันโอเคอะ ผมชอบอย่างนี้มากกว่า เนาะคนติดแอร์ เนาะผมรู้สึกชอบงานอย่างนี้มากกว่าเดินง่ายด้วย นี่นะครับเมื่อกี้ผมจะซื้อรามูเนะเนาะแล้วเขาให้มาซื้อตั๋วก่อนก็คือจะซื้อรามูเนะเนาะจะซื้อของข้างในงานเทศกาลเนี่ยเราก็ต้องซื้อเหมือนกับเป็นพวกคูปอง อันนี้220 เยนเนาะก็แพงเอาเรื่องอยู่ครับ60 บาทอะ อ่ะแล้วไม่ได้ซื้อ ありがとうございます。
เนอะ เหมือนแอโรบิกตอนเย็นแถวบ้านอ่ะ คนไม่ได้มาเดินงานเนาะแต่ถ่ายซะบานเลย ก็อย่างนั้นแหละครับ
Later that same evening.
ก็งานตอนกลางคืนนะครับเขายังจัดกันอยู่เนาะถ้าเกิดได้ยินเสียงกัน หนวกหูมาก ตอนนี้ผมเปิดหน้าต่างอยู่หนวกหูมาก
Eventually.
เนื่องจากว่าเสียงมันดังมากนะครับ ก็เลยชวนกันออกมาซะเลย ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆเนี่ยมันดังมากแล้วมันใกล้บ้านผมมากอ่ะหนวกหูมากแต่ก็คืนเคงดีแต่มันก็หนวกหูอ่ะ
เนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของงานที่เขาจัดนะฮะก็เลยจะมีรำที่คล้ายๆกับรำวงนะครับเป็นการปิดงาน แน่นอนว่าจะไม่ให้แจมได้ยังไง
ไปไม่เป็นเลย งานเลิกแล้วนะครับกำลังเดินกลับบ้านกัน ผมก็ยังเต้นไม่เป็นอยู่ดี <laughs> มันเต้นยังไงวะ ต้องไปเรียนน่ะให้รอแหกปากกับเขาอย่างเดียว <laughs> โยอิโชโซดาได้แค่นั้นแหละครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็มาเที่ยวกันได้ งาน matsuri แต่คนก็จะเยอะๆแหละเขาไม่ได้จัดกันมาตั้ง4 ปีเนี่ยก็เลยจัดเต็มกันแบบต่อยผีเลยอ่ะ แต่ก็มาเที่ยวก็ระวังระวังนะครับ อากาศร้อนคนเยอะนะฮะเบียดระวังโดนขโมยกระเป๋าตังค์กันด้วยนะครับ
ก็หวังว่าจะสนุกกับงานเทศกาลหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ